สวัสดีครับพี่น้องครับดงสวรรค์ไทบ้านครับ มื้อนี้แปลกหูแปลกตานะครับพี่น้องหลังจากบ่ได้พบได้พ้อกับพี่น้องนะครับ แฟนคลับ FC ของดงสวรรค์ไทบ้านนะครับมาเป็นช่วงระยะเวลาเกือบครึ่งปีเนาะนะครับมื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งอีกหนึ่งอาชีพทางเลือกนะครับในยุคนี้นะครับ ในยุค 4.0 แต่ว่าก้าวเข้ามา สู่การกลับหลังมาหาทางรอดนะครับของ อาชีพนะครับเกษตรกรบ้านเฮานะครับ หลายคลิปนะครับที่พาพี่น้องไปเบิ่ง การหาอยู่หากินนะครับการประกอบอาชีพต่างๆมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับนี่ เชื่อว่าหลายๆท่านหลายๆคนหลายๆ YouTube หลายๆยูทูบเบอร์นะครับเพิ่น สิพามาเบิ่งนะครับมื้อนี้ ผมก็เลยพาพี่พาน้องนะครับมีโอกาสได้กลับบ้านนะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งฟาร์มหนูนานะครับอันนี้วรรณทองฟาร์มนะครับของเอื้อยนะครับของพี่สาวนี่ละนะครับผมเพิ่นเฮ็ดนะครับผมรู้สึกว่ากิจการใหญ่โตนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่า เป็นจังไดมาจังไดคือได้มาเฮ็ดจังซี่นี่ครับเอ้ยเอื้อยแล้ว บริการ
มาค่ะกินส้มกินผลไม้
โอ้ยอย่าฟ้าวอันเฮ็ดจังไดมาจังไดคือได้มาเฮ็ดฟาร์มหนูครับ
อ๋อตอนแรกก็ไปเฮ็ดงานไอ้อยู่ชลค่ะเป็นสาวโรงงานก็เลยแบบอยากกลับมาอยู่บ้านอยากมีกิจการของเจ้าของก็เลยแบบศึกษาหลายอย่างอยู่แต่ว่าก็
อ๋อ ครับ โอ้ครับ
มีที่แบบ ธุรกิจเรื่องหนูอะ
ครับ
ที่แบบสนใจก็เลยแบบศึกษา
พา รบกวนพาย่างเบิ่งเริ่มต้นนี่จั่งใดครับเริ่มต้นนี่จักคู่เฮ็ด
อ๋อตอนแรก 10จ้ะ10บ่อค่ะ
หรือว่า 10บ่อ
จ้ะ10บ่อ
10บ่อ
นี่เป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ
อ๋อครับผม
ตอนแรกก็10บ่อก่อนแล้วก็ค่อยๆค่อยๆขยายจ้ะ
ครับผม
จ้ะ
ค่อยๆขยายเนาะ เริ่มจากแค่10บ่อ10บ่อนี่ใช้หนูจักโตครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
10 บ่อก็1ต่อ 1
โอ้
อันนี้ใส่อันนี้เป็นหนูไอ้อันนี้ให้
<chuckles>
ซื้อแลมโบ
แล้วบ่อ๋อแต่ละบ่อนี่สิมีชื่อแม่นบ่ครับ
มีค่ะมีประวัติทุกบ่อค่ะ
มีประวัติทุกบ่ออ๋อจัดระบบการจัดการอย่างดีเลยเนาะครับเนาะนี่
มีประวัติ ค่ะอันนี้หนึ่งหนึ่งสองผูหนึ่ง
อ๋อผู้หนึ่งใหญ่ๆนั่นผู้แม่นบ่ครับ
จ้าผูหนึ่ง จ้า
พี่น้องครับบ่แม่นเว้าโพดครับโตส่ำแมวนะครับ อ๋อแล้วเริ่มเฮ็ดมาโดนไปครับนี่
<laughs> แล้วจับ อันนี้เขา6-7 เดือนนี่แหละค่ะ
ป๊าด6-7เดือนนะครับพี่น้องครับเบิ่ง
6-7เดือนเพราะว่าก็ตามทุนเนาะค่ะเนาะตามงบเราก็ค่อยๆขยายเทื่อละ10 บ่อ5บ่อ10บ่อ
ครับ ครับ ครับนี่ล่ะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับสิอยู่ได้โดนนะครับ
ตอนนี้ก็ ราวๆก็ประมาณ 90 97บ่อ98บ่อประมาณ
จ่งไว้หยัง3คือบ่ให้มัน100โลด <laughs> 97 98บ่อนะครับพี่น้องจาก 10 บ่อนะครับ
อ่า ประมาณนี้แหละ
โอ้
ค่อยๆขยายไงค่อยๆขยาย
ครับตอนนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราอยู่ฟาร์มเรามี หลายบ่ครับ
อันนี้ก็เกือบๆ50แล้วจ้ะ
เกือบๆ50นะครับ
จ้ะ มัน 50
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้พี่น้องเพิ่นสนใจเรื่องเลี้ยงหนูหลายแต่ว่าก็คนก็บ่ได้เฮ็ดหลายนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าบ่รู้ว่าสิเริ่มต้นจั่งใดนะครับเดี๋ยวสิให้เอื้อยเลาเว้าให้ฟังว่าเริ่มต้นมาจั่งใดครับ รบกวนเว้าให้พี่น้องเพิ่นฟังหน่อยครับเริ่มต้นนี่จั่งใด
ตอนนี้ก็ ตอนแรกๆเนาะอยากหาอาชีพเสริม
ครับ
อยากกลับมาอยู่บ้านอยากกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจ
ครับ
ศึกษาเรื่องหนูเบิ่งบัดทีนี้แล้วเอ้ยก็ศึกษาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งสนใจแรงก็เลยคุยกันกับแม่แม่ก็ศึกษาอยู่ประมาณ3มื้อ
ครับ
ก็เลยลองตัดสินใจเบิ่งเลี้ยงลองเลี้ยง10คู่10บ่อลงก่อน10บ่อทีนี้ก็มันก็ออกลูกก็ค่อยๆขยายตอนนี้ก็มีหนูอยู่ประมาณ98บ่อ97
ครับ
98บ่อตอนนี้หนูบ่พอขายจ้ะ
ได้ยินว่า
ตอนนี้ก็เริ่มขยาย
แม่นครับ
ไปเรื่อยๆก็พี่น้องทางนี้เพิ่นก็มาเบิ่งหลายอยู่เขาสนใจหลายอยู่ค่ะเป็นอาชีพที่ดีมากๆเป็นอาชีพเสริมแต่ว่าก็เป็นรายได้หลักเนาะตอนนี้เนาะ
ครับ อืม ผมว่าเป็นหลักได้เนาะเพราะว่าบ่ได้ใช้เวลาดูแลอิหยังหลายเนาะครับแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ ให้อาหารมื้อตอนแลงตอนทีเดียวค่ะอาหารเป็นน้ำเป็นอาหารใช่
อ๋ออาหารมื้ อละเวลา
ใช่มื้อละครั้งทีเดียว
วันละคาบ วันละคาบนะครับพี่น้อง มื้อละคาบนะครับ หลังจากนั้นเราไปเฮ็ดอิหยังก็ได้นะครับภารกิจ
แม่นค่ะใช้เวลา
ก็ถือว่าสบายนะครับ โอ้ พี่น้องเบิ่งครับ ระบบจัดการน้ำนะครับ
อือ
นี่รีไซเคิลนะครับนี่ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ครับ ระบบจัดการน้ำในบ่อนะครับ เราถ้าสมมุติว่าพี่น้องเพิ่นสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ครับ
ค่ะสนใจพ่อแม่พันธุ์ก็สอบถามได้เลยค่ะติดต่อได้
เราขายจั่งใดครับ
พ่อแม่พันธุ์ตอนนี้ก็อยู่แล้วแต่ไซซ์ขนาดมัน
แล้วแต่ไซซ์เนาะ
คัน8ขีด9ขีดตอนนี้ก็อยู่คู่ละ800จ้ะ
ครับผม
คู่ละ800แต่ว่าถ้าเป็นไซซ์โลขึ้นตัวผู้นี่เฉพาะตัวผู้ก็ตัวละ 500จ้ะอาจจะชุด800
ครับผม
900อยู่ที่ไซซ์ขนาด
อยู่ที่ไซซ์ขนาด
ถ้าเป็นชุด ชุดก็ชุดละ1,000ชุดละ1,200 กันเองค่ะ
ครับผม ถ้าสิแนะนำนี่สิแนะนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขนาดใดครับ ที่สิ
ตอนนี้ก็อยากให้แนะนำไซซ์โลขึ้นค่ะเพราะว่าถ้าตัวผู้น้อยหลายเนาะ
แม่นครับแม่น ครับ
ตัวเมียตัวเมียน้อยหลายตัวผู้น้อยหลายไอ้โครงสร้างที่สำคัญคือเราต้องเบิ่งที่โครงสร้างหนูโครงสร้างหนูพอพันธุ์ใหญ่ลูกออกมาเปอร์เซ็นต์ก็สิใหญ่นำ
ครับครับ ครับ
จ้ะเปอร์เซ็นต์ใหญ่คือพ่อมัน
ก็ เวลาขายก็สิได้น้ำหนักเนาะ เพราะว่าเราขายเป็นกิโลแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ แม่นแม่นจ้ะ
โอ้ แล้วอาหารหลักหลักของเพิ่นนี่เป็นอิหยังครับนี่
ตอนนี้ก็คือใช้หัวอาหารหมู
หัวอาหารหมูครับผม
ใช่หัวอาหารหมู18%ให้พ่อแม่พันธุ์แล้วก็ให้ข้าวเปลือกนำให้ข้าวโพดนำจ้ะ
ครับ อ๋อ เป็นอาหาร หัวอาหารหมูโปรตีน 18% นะครับ แล้วก็มีข้าวเปลือกข้าวโพดตามธรรมชาติเขาเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ พี่น้องครับเบิ่ง
กินอ้อยกิน
ครับ
ถั่วกินหยังก็ได้กินง่ายๆแม่นค่ะ
ครับผมว่าแต่เรามีแม่นบ่ครับ อืม
มีก็ทิ้งลงให้มันกิน
อันนี้เป็นคู่เป็นคู่
อันนี้เลี้ยงลูก
อ๋อ อันนี้ออกลูกนะครับ พี่น้องครับนี่โอ้
แม่น
นั่นครับ นั่นๆๆลูกเพิ่นครับนั่น
จ้ะ
โอ้ พี่น้องครับเบิ่งครับ
นี่
ครับ ครับพี่น้องที่สนใจนะครับโอ้ๆๆแล้วถ้าสมมุติได้ลูกจั่งซี้แล้วเราสิแยกประมาณช่วงใดครับ
โอ้โล แยก
ช่วงเพิ่น
อันนี้1ต่อ1เนาะ
ครับ
1ต่อ1พี่ผสม1ต่อ1ถ้ามันติดแล้วประมาณ28มื้อ
อ๋อ
28มื้อก็คลอดหลังจากที่คลอดพี่ก็ประมาณลูกหนูได้ประมาณ25มื้อนี่พี่ก็สิแยกออกมาเลยเพราะว่าย้านมันคลอดซ้อนกันน่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
จ้ะก็ต้องแยกออกมา
อ๋อ คือลูกคลอดมาแล้ว25มื้อสิแยกเนาะครับโอ้แยก
แม่นค่ะแยกถ้าบ่แยกเดี๋ยวมันจะคลอดซ้อนเพราะว่าพี่บ่ได้แยกตัวเมีย
ครับผม
ไปรอคลอด
ครับ
ถ้าเราเวียนตัวเมียแล้วเราก็สิดีค่ะสิมีแบบมีบ่อน้อยๆไว้สำรองตัวเมียก็ได้
ครับ ครับอืม
เราก็เวียนตัวเมียหลังจากที่ว่าทับเสร็จปุ๊บเราก็เวียนตัวเมียแล้วเราก็เอาตัวเมียตัวอื่นมาใส่ก็ได้จั่งซี้
ครับ อ๋อ อ๋อครับแต่ว่านี่ให้อยู่เป็นคู่เลยเนาะ
จ้ะ แต่นี่แบบจ้ะให้อยู่เป็นคู่ให้เลี้ยงลูกนำกันนี่แหละจ้ะ
ครับ แบบนี้ก็ดีนะครับพี่น้องครับ
ดีๆๆ
นี่นะครับโอ้ยหลายบ่อนะครับพุ่นเห็นแต่ในเฟซบ่ได้กลับบ้านมาถ่ายจักเที่ยเอ๊ะกลายมามื้อนี้มีเวลานะครับมาเบิ่ง
จ้ะ
นะครับโอ้กิจการรุ่งเรืองเรา ได้เอาไปแปรรูปขายแหน่บ่ครับนี่
ก็มีค่ะตอนนี้ก็มีหนูชำแหละค่ะหนูชำแหละโลละ 250จ้ะก็สิเป็น
ครับหนูชำแหละ โอ้
หนูอบโอ่งแหน่หนูอบหม้อแหน่จ้ะโลละ 300จ้ะ
ครับ โอ้ ครับผม โลละ300อบแล้วโอ๊ยผมก็เอาหมูอบแล้วนะ <laughs> บ่ได้ไปเฮ็ดยากนะครับ
<chuckles>
หนูชำแหละเป็นจั่งใดครับผลการตอบรับของตลาดหรืออันหนูที่แปรรูปแล้วครับ
จ้ะ <chuckles> ตอนนี้ก็ ผลตอบรับดีนะคะตอนนี้คนก็นิยมหลายแล้วก็ตอนนี้บ่พอขายก็คือว่า
อ๋อครับ ครับ
เหมือนตอนนี้ก็คือหาหนูเข้าฟาร์มนำจ้ะทั้งหนูเนื้อหนูหยังก็บ่ก็
ครับอืม ครับ
มันโตบ่ทันไหมค่ะ
ใหญ่บ่ทันเนาะ
จ้ะใหญ่บ่ทันค่ะ
ครับ คือพี่น้องครับ
คือต้องขยายอย่างเดียวแล้วตอนนี้ <chuckles>
ครับเนี่ยถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้นะครับ ผลดีคือ หนูในธรรมชาตินี่ บางเที่ยบ่รู้ว่าสารเคมีที่ลงไปสู่ นาข้าวลงไปสู่หยังสิได้รับผลกระทบกับหนูแต่ว่าถ้าอยู่จั่งซี้นี่นะครับถือว่าอินทรีย์เดะครับปลอดภัยนะครับเรารู้ที่ไปที่มานี่ครับโดยเฉพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับพี่น้องเบิ่งครับนี่พ่อพันธุ์
อืม มัน แม่นปลอดภัย ค่ะ
แลมโบ้นะครับ8มิย63นะครับโอ้อาชีพบ่แม่นอาชีพ ทางเลือกเดะครับพี่น้องครับเป็นอาชีพหลักได้นะครับมีเวลาว่างไปเฮ็ดอย่างอื่นอีกนะครับนี่
แม่นจ้ะ
โอ้ระบบจัดการฟาร์มอย่างนี้เบิ่งผู้เดียวบ่ครับนี่ดูแลผู้เดียว
ตอนนี้ก็ดูแล กับพ่อกับแม่อะจ้ะ
อ๋อกับพ่อกับแม่ช่วยกันดูแลนะครับ
จ้ะช่วยกันดูแลจ้ะ
มีพื้นที่ว่างหลังบ้านนะครับนี่ครับพี่น้องครับ
ตอนนี้เดี๋ยวก็ไปอยู่นาแล้วเพราะว่ามัน
ครับ
ต้องขยายค่ะตอนนี้
ครับ
อยู่ในบ้านบริเวณมันคับแคบต้องไปอยู่นา
ไปอยู่นาก็ดี ครับผม เราสมมุติว่า สัตว์เลี้ยงอื่นพวกหมาพวกหยังนี่อยู่ใกล้ได้บ่ครับ
สัตว์เลี้ยงอื่นเหรอ
ครับเป็นหมาบ่อยากให้บ่แนะนำแม่นบ่ครับอ๋อบ่แนะนำให้อยู่ใกล้เนาะ
บ่อยาก จ้ะบ่แนะนำค่ะ อยู่นี่ก็มีหมาแต่ว่าหมาก็บ่เคยเข้ามาเพราะเราเฮ็ด
ครับ ล้อม
ใช่เราล้อมรั้วไว้
รั้วรอบขอบชิดนะครับพี่น้อง
เพราะย้านงูจ้ะ
โอ
ย้านงูที่สำคัญคืองู
้นี่ๆครับศัตรูทางธรรมชาติของเพิ่นเลยนะครับ
แม่นค่ะงูค่ะต้องล้อมไว้
งูนะครับ พี่น้องครับนี่ครับโอ้หนึ่งอาชีพสาวแกร่งนะครับนี่ <laughs> พี่เก๋นะครับผมถ้าสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์โทรมาได้เบอร์ใดครับนี่
ค่ะถ้าสนใจไอ้พ่อแม่พันธุ์เนาะไอ้ติดต่อสอบถามเข้ามาเลยค่ะ084-961-2278จ้ะ
ครับผม
วรรณทองฟาร์มหนูนาบุรีรัมย์เราจ้ะ
ครับผมวรรณทองฟาร์มหนูนาบุรีรัมย์นะครับมื้อนี้มีโอกาสกลับบ้านนะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งวรรณทองฟาร์มหนูนานะครับเดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรให้พี่ให้น้องนะครับใต้คลิปอีกนะครับอันพี่น้องที่อยู่ใกล้นะครับมาศึกษาดูงานมาสั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แต่ว่าอาจจะได้รอเด้อนี่ผมว่าได้เบิ่งรู้สึกว่า
<chuckles> รอค่ะตอนนี้ถึงปี64 แล้วค่ะตอนนี้ยอดจอง
โอ้ 64ครับยอดจองพี่น้องครับเบิ่งพุ่นครับพื้นที่ว่างนะครับทั้งหน้าบ้านเพิ่นก็เฮ็ดนะครับนี่ครับ อันรบกวนพาไปเบิ่งอันลูกที่ออกมาที่แยกออกจากแม่นะครับที่กำ
อ๋อค่ะ
ลังสิ แยกพ่อไก่พ่อขาย
แต่พอขาย
ครับ
แล้วบอกถึงการขายก็ขายได้ตั้งแต่เดือนแรกแล้วค่ะ
นี่บ่ อ๋อครับ
เดือนแรก2เดือนแรก3เดือนแรกก็คือได้ขายได้เบิดเลย
ครับ
จ้ะแต่พอแม่พันธุ์นี่เริ่มผสมตั้งแต่4เดือนขึ้น
อ๋อ4 เดือนยังผสมได้ครับผม
4เดือน 5เดือนขึ้นจ้ะพอแม่พันธุ์ อันนี้หนูที่แยกออกมาจากแม่จากพ่อ
โอ้ ครับ ครับอันนี้อายุหลายปานใดครับนี่
นี่มันเกิดวันที่29ตุลาตุลาพฤศจิกา
29 ตุลาครับเบิ่งพี่น้องครับประวัติ
ธันวา
มีประวัติ29 ตุลา
29 ธันวาครบ2เดือนนี่จ้ะ
โอ้เดือนกว่า
อันนี้เดือนกว่า
ถือว่าตัวใหญ่นะครับนี่โอ้
จ้ะตัวใหญ่
นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้คอกเดียวกันเลยมั้งครับนี่
แม่นจ้ะคอกเดียวกันจ้ะ
แม่เดียวกัน 2 4 2 4 6โอ้เป็น10ตัวเกือบ 10ตัว
แม่นจ้ะ
นะครับโอ้ นี่ครับพี่น้องโอ้นี่อันนี้สิคลอดหลังบ่นี่ผมว่านี่เนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
อันนี้เดือนพฤศจิกาเพิ่งในเดือนก็อันนี้เพิ่งแยก
อันนี้เพิ่งแยกมาเลยค่ะอันนี้ จ้ะอันนี้เพิ่งแยกมาค่ะ
นะ โอ้อันนี้บ่อหนูน้อยนะครับพี่น้องครับ
กันยา อันนี้กันยา
อันนี้กันยาใส่เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งเร็วอันนี้สกลนคร
อันนี้หนูเอามาจากที่อื่นก็จะเขียนประวัติไว้จ้ะเป็นหนูสกลนครจั่งซี้
อ๋อครับ ว่ามาแต่ไส อ๋อสีขนเพิ่นก็บ่คือกันเนาะ
จ้า
ทางเฮาทางหนึ่งก็ดำทางนี้
แม่นค่ะ
อันนี้หนูนาบ้านเฮาครับ
ก็สิมีรายละเอียดบอก
โอ้เฮ็ดดีครับ
นี่ก็
สกลนคร
ระบบการจัดการครับพี่น้องครับ
กันยาคือกัน
จ้ะ
เบิ่งครับ
อันนี้
น้ำนี่เฮาก็ให้ผ่านนี่เลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะน้ำเป็นระบบขวด
น้ำเป็นระบบขวด
เป็นระบบน้ำล้นจ้ะ
ครับ
เป็นเหล็กของงอนเหล็ก
ครับ นี่ครับพี่น้องครับระบบน้ำใส่
เอาน้ำใส่ แม่นค่ะ
นะครับ โอ้ มาตรฐานครับพี่น้องครับ แน่นอนอีหลีครับนี่ครับ บ่ได้ใช้พื้นที่หลายนะครับพี่น้องหลังบ้านแล้วก็ข้างบ้านนะครับนี่ นะครับได้เป็นร้อยบ่อนะครับรายได้นี่เดือนหนึ่งนี่โอ้ยเอาผมขอถามรายได้เดือนหนึ่งสุดขีดที่ได้มาของเดือนหนึ่ง
<laughs> เมื่อกี้ก็อยู่ประมาณ20,000 20,000กว่าอยู่ค่ะ
โอ้พี่น้องครับ 20,000กว่านะครับพี่น้องเกษตรกรเฮาอยู่บ้านนะครับแต่อยู่กับครอบครัวได้เฮ็ดเกษตรกับครอบครัวรายได้หมื่นกว่า20,000กว่านี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
สอง แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
ก็ต้นทุนก็บ่ถือว่าสูงปานใดเนาะนะครับบ่ถือว่าสูงแล้วก็ตลาดรองรับหลาย
แม่นค่ะ ต้นทุน แม่น
นะครับ มีหม้องส่งหม้องหยังก็ แต่ว่าบ่ได้ส่งยากดอกครับนี่ผมว่าเนาะนำตลาดบ้านเฮานี่ก็
แม่นค่ะ แม่นค่ะตลาดบ้านเราก็นี่แล้ว
โอ้ ครับจะพาพี่น้องเปิดเบิ่ง
อันนี้เป็นบ่อเปล่าเอาไว้สำรองจ้ะ
อันนี้บ่อเปล่าไว้สำรองเนาะ
จ้ะ
ทางนั้นผมเห็นแตกยั่วๆอยู่บ่หันไปเบิ่งได้บ่
อันนี้ออกบ่คะ
มีบ่ ไปเบิ่งทางพุ่น โดนๆได้กลับบ้านครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่ง YouTube ก็เงียบหายไปต้องเป็น 6-7 เดือน ติดภารกิจนะครับ เมีย7ตัว
อันนี้หนู2เดือนจ้ะ
หนู2เดือน
จ้ะหนู
อันเขียนไว้จั่งซี้อันหนึ่งใต้แผงนี่คืออิหยังครับนี่จั่งซี้
อ๋ออันนี้พ่อพันธุ์จ้ะพ่อพันธุ์หนึ่งทับใต้
อ๋อลูกปักทองแดง
กับแผงผสมกันจ้ะ
อ๋อ
จ้ะอันนี้ก็สิแบบเป็นไข่สายพันธุ์มาแล้ว
ปล่อยสายพันธุ์มาแล้ว
จ้ะไข่สายพันธุ์มาแล้ว
โอ้ระบบจัดการเพิ่นดีนี่ครับอ๋อตัวนี้เป็น
อันนี้เป็นหนูวันทองแล้วตอนนี้ <laughs> กลายเป็นหนูวันทองในฟาร์มแล้วจ้ะระบบน้ำล้น
หนูวันทองแล้ว ครับโอ้นี่ครับผมพี่น้องครับ
โดดออกมาให้หนูมันกินจ้ะ
นี่ครับกลายเป็นหนูพันธุ์ของฟาร์มแล้วนะครับวันทองฟาร์มหนูนานะครับบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวผมสิใส่เบอร์โทรใส่หยังให้พี่น้องนะครับได้ติดตามกันได้สอบโทรมาสอบถามเพิ่นนะครับวิธีการเลี้ยงหรือว่าอย่างไรพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
แม่นจ้ะ ค่ะ
รับประกันนะครับบ่ผิดหวังเนาะอยู่นี่ วันทองฟาร์มหนูนานะครับ ฮะ
อันนี้ตัวนิดหน่อย
ใส่ตัวน้อยๆไก่ โอ้อันนี้ก็ซ้ำๆกันนะนี่ นี่ตัวน้อยๆนะครับโอ้อันนี้ใหญ่แล้ว
อืม
อันนี้พร้อมออกไหมครับถ้าซ้ำขนาดซ้ำนี่
อันนี้ก็อยู่ประมาณจักเดือน 1 กันยา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา 3 เดือน หนู 3 เดือน
3 เดือนครับตัวใหญ่แล้วเนาะ
จ้ะหนู 3 เดือนตัวผู้อันนี้
ตัวผู้
จ้ะ
แล้วน้ำหนักตัวซ้ำนี่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับนี่
หนู 3 เดือนก็แล้วแต่อยู่ประมาณ6 7 ขีด
6-7 ขีดแสดงว่า
จ้ะ 8ขีดก็มีประมาณนี้
อีกประมาณ4 เดือนมั้งครับหรือเท่าใดที่สิเป็นพร้อมผสม4 เดือนใกล้แล้วครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจนะครับ
แม่นค่ะพร้อมผสมค่ะประมาณ 4 เดือนค่ะ จ้ะ
นี่สามารถติดต่อมาก่อนนะครับบ่สั่นบ่ทันเลยครับพี่น้องครับนี่
แม่นค่ะ <chuckles>
นะครับ โอ้หญิงแกร่งนะครับกิจการรุ่งเรืองเลยนะครับผมเอ้านะครับพี่น้องครับ นี่นำพาพี่นำพาน้องมาเบิ่งอาชีพอีกหนึ่งอาชีพนะครับผมกสิฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับอยากเกษตรกรมันเฮาอยากอยู่บ้านมีรายได้มีอาชีพนะครับนี่กับวรรณทองฟาร์มหนูนานะครับมื้อนี้กับพี่น้องลองติดต่อสอบถามกันมานะครับกับพี่เก๋นะครับผมพี่เก๋คนสวยนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
<chuckles>